8 ลบ 8
81
โอ้โหพี่สุดยอดว่ะ
ไอดอล
คณิตคิดไวอ่ะเพราะว่าตอนนั้นชนะระดับประเทศเลยนะคณิตคิดไว
คิดไวจริง
เอาดีลุง
เน้นคิดไวไม่เน้นคิดถูก
พี่ชนะเลยเหรอ 2 คูณลบ 4 บวก 6 ฮะ
ไก่จิกเด็กตายมาปากโอ่ง เป็นไงถูกไหมล่ะ
ขอเขียนแป๊บพี่
มึงรีบเขียนรีบลงเลยนะเว้ยกูไม่ค่อยได้สอนใครด้วยกูมันมีเวลาจำกัดใช่
จริงเหรอพี่เอาเลยพี่ขอเปิดอีกหน้าแป๊บในคำถามเขาถามว่าจำนวนนับที่มากกว่าศูนย์โอ้โห
แม่กงแม่กง
รู้สึกว่าคำตอบมันแปลกๆนะ
ลุง
บอยไม้
เหลืออีกข้อนึงฮะตรงเป๊ะ
แน่นอน
ได้อะไรบ้างมัน
นี่มันถูกหมดทุกข้อเลยนะเว้ยไม่เชื่อไปหาใน
จริงจริงน้องพี่เซิร์ฟเหมือนกันตรงเป๊ะ
Google ดิ
โอ้ชิวจัดอะ
ลุงไอ้หนึ่งสองสามสี่ห้า
พอ ตอนเนี้ยเขาอยู่ในแก๊งหนูอะ
เลขไหนคือเลขสี่
เขา
อันนี้ยากอยู่นะอันนี้คำตอบมันยากอยู่แต่
เขาจะมาขอเป็นน้อง
จริงเหรอพี่
ถ้าความคำนวณแล้วน่าจะเป็นตอบเลข 4แล้วกันเลข4 น่าจะเหมาะสุดละ
ไม่ได้แบบ ชอบ นะคือไม่เหมือน
ขอเหตุผลทำไมถึงตอบข้อสี่ได้ไหมพี่เผื่อครูก็ถามมา
มันบังเอิญแบบมา
เพราะว่าข้อ4เนี่ยมันเป็นพยัญชนะที่เข้ากับตัวเลขยกกำลังพาย r พอดีมันเลยทำให้สมการเนี้ยมันมีการยกระดับขึ้นซึ่งทำให้ตัวเลขของ2ตัวเลขเนี้ยมัน